เทิดทูนทั่วหล้า ดาบฆ่ามังกร ประกาศสิทธิ์ทุกชีวิต มิกล้าฝ่าฝืน อิงฟ้าไม่มา ใครหาญกล้าต่อกร ฮ่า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 ในที่สุดกระบี่อิงฟ้าก็อยู่ในมือข้าแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกระบี่อิงฟ้านะครับ เริ่มจาก กล่องก่อนนะครับ เราเปิดมาถึง กล่องก็จะเป็นกล่องผ้าไหม สวยงามนะครับ มีทั้งตัวล็อก นี่นะครับตัวล็อก นะครับ พอเราเปิดตัวล็อกขึ้นมา เราก็จะพบกระบี่อยู่ใน กล่องผ้าไหมอย่างดีนะครับ รวมถึงจะมีขาตั้ง ดาบให้มาอยู่ในกล่องด้วย นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือ ซึ่งบ่งบอกว่ากระบี่เล่มนี้มาจาก ภาพยนตร์ เรื่องดาบมังกรหยก นะครับ ตัวกระบี่ ยาวประมาณ 84 เซน นะครับ ด้าม มีสีดำสนิท ทำจากทองเหลืองนะครับ มีลวดลาย ตัวกระบี่ สวยงาม ฝัก นะครับ ข้างในทำจากไม้นะครับ มีร่องเพื่อโชว์ ตัวดาบนะครับ ตัวฝักดาบเองก็มี ทองเหลืองที่ปลายด้ามปลายฝักนะครับ ตัวกระบี่ ทำจากโลหะ ไม่มีคม นะครับ มีน้ำหนักประมาณเกือบ2 กิโล นะครับ สำหรับผู้ใดถ้าต้องการ กระบี่อิงฟ้าเล่มนี้ สามารถติดตามชมได้ นะครับ ที่แฟนเพจ Sirikorn swordmodel นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวกระบี่อิงฟ้าณแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ